<laughs> ภาคบ่ายค่ะ แดดอุ่นๆค่ะ ต้องขยันค่ะ บริหารกระดก กระดกขึ้น นับ ไม่ต้องนับก็ได้ค่ะ ถ้าล้าก็เอาลง กดกระดกลง เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนไม่ได้นะ เจ็บ ตึง ตอนนี้ก็มีอยู่นิดหน่อย ก็ต้องทำทุกวัน วันละหลายเที่ยว <laughs> เนี่ยค่ะ เงินผู้พิการก็เข้าแล้ว แปดร้อย เงินคนเฒ่าแหมเจ็ดร้อย ปันห้าละ <laughs> ตอนนี้รอ เอฟ ซี เข้ามาช่อง YouTube ช่อง Vanda เจ้า ถ้าถึงพันก็จะทำไลฟ์ไลฟ์สด มันก็จะมีโฆษณาเข้ามา หรือว่าว่าเราจะลงขายของ จะขายอะหยังเจ้า ขายแบบที่ส่งง่ายไปง่ายแห้งๆเนี่ยเจ้า อาจจะทำเสื้อผ้า หรือว่าจะทำอาหารแห้งถ้าลูกร่วมมือนะ เพราะเราบ่ทำเราเป็นคนป่วย เอ่อ เสื้อผ้านี่เราก็จะทำเนื้อผ้าดีๆอะเจ้า เนื้อผ้าตังเหนือเราอะเจ้า ทำแบบง่ายๆเก๋ๆฮะ <laughs> แบรนด์ออนซิลินะ <laughs> ยังเพ้อเจ้ออยู่เจ้า ยังคิดทำหั่นทำนี่อยู่เจ้า <laughs> เป็นอย่างอี้ตั้งแต่ ตั้งแต่เป็นละอ่อนมาเจ้า สมัยห้าหกขวบหกเจ็ดขวบก็ปุ้น อยู่ผังยอยเจ้า หน้าวัดผังยอย อีป้อไปเฝ้าสวนผู้ผู้พิพากษาเจ้า ที่สวนลำไยฮะเจ้า เอ่อ อีป้อก็ปลูก ปลูกบัวแปยี ปลูกเอ่อ มันบนจุ่มมา จุ่มลำไยอะเจ้า แล้วก็เวลาปิ๊กลูกโรงเรียนนะเขาเข้าโรงเรียนกองทรายไปหรอ เวลาปิ๊กลูกโรงเรียนเขาก็เตียวละต้งเขาก็เสาะเก็บบ่ก็ส้มค้างต้นพ่องบะแตงพ่องอะเจ้าโอ้ขายดีเจ้า ขายม่วน <laughs> ได้สตังค์ห้าบาทสิบบาทเขาก็ดีใจแล้วเนาะ กล่องห้าสิบตังค์อะอย่างเงี้ยเจ้า สมัยก่อนอะ ก็หกสิบกว่าปีก่อนแล้วเนาะหกสิบปีบ่เดี๋ยวเขาเจ็ดสิบสองแล้วเหรอหกสิบกว่าปีเจ้า เนี่ยแต่มันเนี่ยขี้ตีนเขาหมดละ ตรงอันกองทราย อีป้อก็ไปปลูกบะเต้าอย่างเงี้ยเจ้าถั่วน้อย ตรงบกหมู ตรงนาใหม่นี่ตัวอีป้อปัญญายแรงไปทั่วเจ้า จมูกเป็นหลาย ปลูกถั่วดินพ่องปะ ต้องอ่ะผังยอยปะ เตียน ปากกองวัดผังยอยตังสังคือปะเจ้า ที่น้ำมันเหมืองพญาคำอ่ะโอ้ สมัยก่อนเล่นน้ำเหมืองม่วนเจ้า น้ำใสเขียวอมหุ่มปุ้งจะล้านจะล้าน เออบ่ได้ขายบ่ได้ขุดถั่วดินสักกำ อีป้อขายเขียวไปเหีย <laughs> โอ้อีดูตัวเก่า <laughs> ลูกหลายอ่ะเนาะ ปลูกพอติดงามดีก็อีป้อก็ขายละ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ขุดสักกำ <laughs> เนี่ยคนแก่มันมีแต่เรื่องเหลา สวัสดีเจ้า